เรารวบรวมทั้งเราอเวนเจอร์มาแล้วก็มีจูราสสิกเวิลด์แล้วก็ Thomas and Friends เลยนะคะ
ชนไปเลยชนไดโนเสาร์
ปู นปู
โอ้ยได้ฝากกัน
นรถไฟจอดสถานีแล้ว พร้อมแล้วไปเลย
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง
สามหมูซ่า channel นะคะ
วันนี้สามหมูซ่านะคะ
ทำรถไฟโทมัส
จะมารีวิว
รถไฟโทมัส
อันนี้
รถโทมัส
ในกล่องนี้เหรอ มีรถไฟโทมัสอยู่เหรอ
รถโทมัส
เดี๋ยวเรามาแกะเลยไหม
แกะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอ้อยากเห็นแล้วเลย
อยากเห็นแล้ว
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
ต้องใช้ร่างกายก่อน
อยากเห็นมากเลยอ่ะ กล่องใหญ่ด้วย
เหมือนกันไหมอ่ะ
พี่ต้นน้ำแกะของอยู่นะคะ
เหมือนทรงไม่ค่อยอยู่เรื่องมอง
ไหนอ่ะ
อยากรู้แล้วแม่
อยากเห็นอ่ะ
นางเยอะมาก
โอ้
เออ
เป็นไงบ้าง อันนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นเลย
สายด้วย
รู้ไหมรู้ไหม ชุดนี้นะ มีทั้งหมด104ชิ้นเลยนะคะ
สีแดง
นี่ใหญ่มากเลย
แต่ว่ามันไม่เหมือนกันมาก
ใหญ่กว่ารถไฟพ่นควันนะครับ
อันนั้นรถอันนี้ไม่ได้ รถอันนี้รถไฟไม่
อย่างเยอะ
เป็นชุดใหญ่มาก
ยังเยอะ
โอ
ว้าว
้
ยังเยอะ
อย่างเยอะเลย
เทเลยไหม
ว้าว นี่ดูนะ เห็นไหมดูในกล่องเห็นไหม แบบเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันต่อใช่ไหมตอนนี้
หนูโตแล้วค่ะ
นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แล้ว
เราประกอบรางเรียบร้อยแล้ว แล้วมี Avenger เยอะแยะเลยใช่ไหม มีตัวอะไรบ้างเอ่ย
Spider-Man Thanos เดอะ Hulk Spider-Man
แล้วก็มี
Thanos ไอรอนแมน
มดแดง
มดแดงด้วย
แดง Dinosaur เขียว
มี Dinosaur
และ
โอ้มี Dinosaur หลาย
นี่ไดโน
มีฟอสซิลด้วยมีฟอสซิลสี
ตัวเลย มีฟอสซิลด้วย มีจระเข้ด้วยจระเข้อ้าปากอยู่
มี อันนี้ด้วย
มี Dinosaur จากเรื่อง Jurassic World มา
อ้าว
อ๋อ มี Dinosaur เรื่อง Jurassic World ด้วย
ตัว
แล้วก็
มีรถไฟ
รางที่เราประกอบเสร็จนะคะ ตรงนี้เป็นอะไร
อันนี้กระดูก Dinosaur
เป็นถ้ำใช่ไหมคะ แล้วก็มีที่กั้นใช่ไหม
ทำ ของ
ให้รถไฟผ่าน แล้วก็มีไฟแดง
ทำไมอะ ให้รถไฟแบบเนี้ย
แล้วก็มีสะพาน
ให้รถไฟแบบเนี้ยแม่
อ๋อ ให้รถไฟเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
รถไฟชนปุ๊บมันก็จะตกมา
แบบนี้ไง
เดี๋ยวเราเปิดรถไฟเราก็จะเห็นเลยใช่ไหม
แล้วรถไฟมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ
แล้วก็ มีสะพานใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
นี่โอ้โหรถไฟขึ้นลงสะพานได้เลยชมต้นไม้ชมไดโนเสาร์ได้เลยใช่ไหม
เขามีปรับโหมดด้วยนะ
มีปรับโหมดด้วย
จะเป็นหนึ่งก็ปรับโหมดเลขหนึ่งก็จะเป็น วิ่งอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดปรับโหมดเลขสองเขาจะมีเซ็นเซอร์คือถ้าเกิดตัวไอสีเหลืองเขาจะหยุดเอง
นี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยสีเขียวๆ
สถานีรถไฟ
เป็นสถานีรถไฟ
นะฮะ โมโหเพราะรถไฟไม่มา
เดี๋ยวฮักโมโหแล้วรถไฟไม่มาสักทีอ้าวคนตกไปแล้วอ่ะ
ทาน้อยโมโห Thanos โมโหเพราะว่า
ไอรอนแมนตก
Thanos โมโหเพราะว่า
รถไฟไม่มาทุกทีแต่
เดี๋ยว
Thanos จะดีดนิ้วแล้ว
Spider-Man ไปยิงยาย Thanos
โอเคเดี๋ยวเราจะออกรถไฟแล้วนะคะ
โอเค
ออกเดินทาง
โอ้สไปเดอร์แมนเตรียมยิงใยด้วย
ขึ้นสนาม เด็กเล่น
พร้อมยัง
หมวดสองมาเลย
ไปแล้วเป้า รถไฟตกแล้วครับเพราะว่า
อ๋อสไปเดอร์แมนตัวใหญ่
Spider-Man ตัวใหญ่เกินไป เราต้องเปลี่ยนคนมาขึ้นเดี๋ยวเรามารับคนตัวเล็กดีกว่า
ใช่เรามารับ
เดี๋ยวเรามารับ Spider-Man ตัวเล็กดีกว่า
หยุด หยุด
หยุดแล
หยุดหยุด้
ว เขาดูว่าในอุโมงค์มีอะไรบ้าง
ชนไปเลยชนไปเลย
โอ้ยได้ฝากจนเจ็บเลย
เขาแวะรับคนไหมเนี่ยแวะรับแล้ว Thanos ลง
Thanos จากลง Thanos
Spider-Man เอ้ยไอรอนแมนขึ้น
ไอรอนแมนจะขึ้น
Spider-Man ละลง
Spider-Man ก็ลง
สไปเดอร์แมนโดนชนตาย
เฮ้ย ต้องนั่ง
ไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเราพาผู้โดยสารไปอีกทางหนึ่งเนาะโดยการที่แม่สลับรางนี
แล้วพี่จะส่ลับรางเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาขึ้นสะพานแล้วผู้โดยสาร ไอรอนแมนจะไปชมสวนสัตว์แล
แม่โดด้
ว นู่นขึ้นไปนู่นแล้ว เห็นจระเข้ไหมไอรอนแมน
หยุดหยุด
เอาแล้วทำไมไอรอนแมนนอนล่ะง่วงนอนเหรอ นี่ไอรอนแมนนอนไปเลยนะ
ง่วงนอน
จะได้ไม่ต้องอยู่บ้าน
เอา
ตายแล้วมีคนตาย
ดูจระเข้ด้วยไอรอนแมน
หยุด หยุด หยุด
หยุดตรงไฟแดงใช่ไหม
อยู่ตรงสีเหลืองเลย
เอง
รถไฟจอดสถานีแล้ว
นี่แล้วก็จะมี
Spider-Man ขึ้นรถไฟใหญ่เลยโอ้โห พร้อมแล้วไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
Spider-Man จะรอดเหรอ
เหลือไอรอนแมนคน
ย
ตกอีกแล้ว
เดียว
นั่นเหลือแต่ตัวเล็กๆแล้วนะคะ ปิดก่อนปิดนี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูรถไฟออกมาแล้วนี่อ้าวติดอีกแล้ว
เขาจะมีแบบ
เอา
ติดอยู่
โอ้
มันไม่แน่น
โอ้ยชนไดโนเสาร์ตกเลย นี่รถไฟเขามีเซ็นเซอร์นะคะเห็นไหม เขาหยุดเองอัตโนมัติเลย
ช่วยฉันหน่อย ใช่
พอถึงสีเหลือง
ก็จะหยุดเลย
เดี๋ยวดูนะสังเกตดูนะ
โทมัสหยุด
โทมัสหยุดสั่งรถไฟหยุดได้ด้วยนะครับ
หยุดจุดที่ไม่มีอะไรกัน
ตอนนี้เราอเวนเจอร์ก็ ออกไปเล่นกันหมดแล้วครับ
โอ้ Thanos โดน ย่อส่วน
เอา ตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรอีกแล้ว รถไฟชนถ้ำ เอาไม่มีใครขึ้นรถไฟเลยรอบนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดใหม่เลยนะตอนนี้
Thanos บอกรีบๆขับไป นั่นมันนี่
ไปแล้ว Thanos นั่งรถไฟไปแล้วนะ
น้อง
สับรางก่อนสับราง
ออกแล้วครับ
ติดถ้ำตลอดเลยอะ
ท่านเตี้ยไป
Thanos ขึ้นไปชมไดโนเสาร์อีกแล้วครับ ไปแล้วขึ้นไปบนสะพานแล้ว Thanos
Thanos จะดีดนิ้วใส่ไดโนเสาร์
ดีดนิ้วไดโนเสาร์เป็นอะไรอะ
ให้กลายเป็นฝุ่น
ให้กลายเป็นฝุ่นเลยโอ้โห
แล้วจะได้หายไปจากโลกนี้
โอ้
อ๋อที่ไดโนเสาร์ตายไดโนเสาร์ไม่ได้ตายเพราะอุกกาบาตนะตายเพราะ Thanos
อ๋อ Thanos ทำไดโนเสาร์ตายทั้งโลกเลย
ดีดนิ้วไง
รถไฟโทมัสนะครับ and friend ใช่ไหม
น้องคะ
ปูนปูน ปูนปูนอันนี้คือเราปรับโหมดใหม่นะคะพอถึงจุดสีเหลืองแล้วก็จะไม่มีเซ็นเซอร์เนาะ
จะไม่หยุด
แต่เขาจะไม่หยุดแล้วตอนนี้ ถ้าเราปรับโหมดอีกโหมดหนึ่งเขาจะหยุด ตอนนี้รถไฟก็เลยชนแหลกหมดเลยครับ
ถ้าเกิดเราปรับเลข 2 อ่ะเขาจะไม่แดงกระพริบอย่างนี้
อ๋ออันนี้ข้างบนนะคะสังเกตตรงไฟใช่ไหมเขากระพริบแวบๆใช่ไหม
อุ้ยโยกโยกโยก
ตอนนี้ถ้าเขาเจออะไรเขาก็จะชนแหลกครับเขาไม่หยุดแล้วครับ
ใช่เขาไม่หยุดรอนะครับ เขายิ้มอย่างชั่วร้ายครับ
โอ้ย
ไม่ให้ดูนะด้วย เขายิ้มอย่างชั่วร้าย
โทมัสยิ้มได้ด้วยเหรอพี่โต้ ยิ้มอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูโทมัสยิ้มนี่ไงโทมัสยิ้ม
โทมัสยิ้มชั่วร้าย ชนชนชนไม่ชน
โอ้โห ผ่านป่าขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปบนสะพานอีกแล้วครับ
ริว
โอ
สไลด์ล้งมา เฮ้ย
ปูนปูนปูน โอ้ย Thanos โอ้
เดี๋ยว
ย
พี่จะลองปรับโหมดเป็น2นะ ไปแล้ว
มาแล้วสับล้างโอ้ยสับไม่ทันสับไม่ทันโอ้ยโอ้ยโอ้ยปีนปีนปีนมือ
โอ้ ยเดี๋ยว
วิชอบปีนอะรถไฟอันเนี้ย ไปแล้ว
เขาจะหยุดไหม อ้าว
เอ้า ไม่หยุด
อ๋อ เดี๋ยวพี่ดูมันอ้าวพี่ปรับเลขหนึ่งไว้
อ๋อ เอา The Hulk The Hulk The Hulk อยู่ต่อสู้กันกลางถนนโอ้ยโอ้ยโอ้ The Hulk หลบทันไปแล้วครับ นี่ Dinosaur กำลังคุยกัน ว่าไงเนี่ย
ฉันจะไปกินมนุษย์นะโอเค
Dinosaur ทีเล็กจะไปกินมนุษย์
ทีเล็กที่ไหน
อุ้ย
ฉันคือ Raptor
อ๋อ Raptor
ส่วนฉันคืออินโด Raptor
โอ้
เราไปกินมนุษย์กันเพื่อน
Raptor กับอินโด Raptor ต่างกันยังไงอะมานี่ก่อน
อินโด Raptor น่ะจะโหดกว่า
เหรอ
Raptor ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้แล้วอย่างเงี้ยคนที่นั่งรถไฟเดี๋ยวเราต้องไปบอกคนที่นั่งรถไฟก่อนนะเนี่ย
ไม่ต้องบอกครับ
เจ้า Dinosaur คิดแผนการร้ายแล้วจะกิน
เพราะฉันสามารถหายตัวได้ครับอ้าว
โอ้ยอเวนเจอร์ เดอะฮักเดอะฮักตุ้มตายไปหมดแล้ว
ไปนะ จะกินอะไรเนี่ย
มนุษย์ตายไปหมดเลย
จะกินอะไรเหรอเพื่อนไม่ต้องใจไปหมดพวกนี้แล้ว
Dinosaur อดกินไปแล้วครับ อุ้ย Dinosaur โอ้ยว้ายเอ้ยฟอสซิลฟอสซิล อ๋อโดนชนไปแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้มีคนด้วยงาน
มีคน โอ้โห
ตายจนได้
รถไฟตาย Dinosaur ต่อสู้กับจระเข้นะครับ
โอ้ยแม่
โอ
มาต่อ้เป็น
โอ้ยใครจะชนะใครจะชนะ
เรียกเพื่อนมาเพื่อนช่วยฉันหน่อย
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงกินง่ำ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 โอ้
ฉันโหดกว่าแก พอฉันโหดเลยล่ะ
จระเข้ตายไปแล้วครับหงายท้องไปเลยครับ
ฉันคือ อินโดแรปเตอร์
มาใหม่มาใหม่มาใหม่ นี่
ฉันหายตัวได้
ฉันจะร้องนะเสียงของฉันมีพลัง
ปิง ฉันหายตัวไปแล้ว
ฉันจะขายไอติม ไอติมไหมไอติม
เพื่อคอขาด
จะงับหัวเลยไดโนเสาร์นี่แน่
หลอตายแล้ว
กินงำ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 
แกทำเพื่อนฉันเหรอ
มาสิมาเข้ามาเลยเข้ามา จิ้งชูนี่นายไงเจ้าเคกัด Dinosaur คอหักไปหมดเลยฮ่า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 
เราสู้ไม่ได้
ข้าจะกินให้หมดเลย Dinosaur โอ้ในคลิปนี้นะครับเรารวบรวมทั้งเราอเวนเจอร์มาแล้วก็มีจูราสสิกเวิลด์แล้วก็ Thomas and Friends เลยนะครับ
มีก็อดซิลล่าด้วยนะครับ
มีก็อดซิลล่าด้วยนะครับ
อ๋อ
คลิปนี้เมามันกันมากเลยครับ ตรงนู้นก็เล่นอเวนเจอร์ตรงนี้ก็เล่น
พ่นลำแสง
Dinosaur รถไฟก็วิ่งไปครับ เดี๋ยวพวกเรานะครับต้องขอตัวเล่นรถไฟโทมัสต่อก่อนนะครับ
อย่ารีบสิครับ ใช่แล้วครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน
บ๊ายบายนะครับเด็กๆกด subscribe กด subscribe
อย่าลืมกด Subscribe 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 บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ
Ah, that's good, that's good, said Thomas.